อาจเป็นขยะในสายตาใครหลายคน หากสายไฟ แผงวงจรหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งเตารีด หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือเครื่องปรินเตอร์เหล่านี้ คือโจทย์ที่นักออกแบบเกือบ สี่สิบ คนในโครงการ Use Me Again ใส่ความคิดพิชิตขยะต้องร่วมกันพลิกโฉมให้สิ่งของเหลือใช้กลับมามีค่าอีกครั้ง ข้อจำกัดของวัสดุบางประเภทซึ่งอาจก่อสารพิษ เช่นตะกั่ว แคดเมียม ทองแดง จึงไม่สามารถนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นมาใช้ซ้ำได้ หากการนำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเข้าด้วยกันตามจินตนาการ ก็ถูกใจนักออกแบบมือใหม่หลายคนที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม
ปกติก็ไอ้เรื่องจัดแยกขยะที่บ้านเนี่ยจะเป็นทำเป็นประจำแต่เรื่อง e-waste เนี่ยไม่ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับผมว่าผลกระทบมันคงไม่เห็นเร็วๆนี้หรอกครับเพราะว่า e-waste เนี่ยกว่าที่มันจะอันตรายจนส่งผลต่อการความเป็นอยู่ของคนเนี่ยมันก็ต้องมีการสะสมเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
เพราะบางทีอย่างเป็นผู้หญิงมันก็ไม่ถนัดงานช่างใช่ไหมคะมันก็ต้องแกะต้องแงะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาง่ายๆก่อนอย่างพวกปุ่ม ปุ่มคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่อาจจะยังแค่ทากาวติด กับเคสมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่บ้านต่างจังหวัดนี่คือพวกเคสอะไรที่แกะข้างในออกเราก็ไม่ได้ทิ้งก็เอามาทำโต๊ะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในยุคดิจิตอลแบบนี้ค่ะคงจะหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ไฮเทคอย่างคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนได้ยากสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่ออุปกรณ์เหล่านี้เสื่อมสภาพลงก็คงจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปโดยปริยายค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่มีวิธีการในการจัดการที่ดีหรือว่าไม่นำมารีไซเคิลใหม่ก็คงจะส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ไม่น้อยเลยทีเดียว มีผลสำรวจที่พบเอาไว้ได้น่าสนใจนะคะว่าภายในหนึ่งปีค่ะประเทศไทยผลิตขยะให้กับโลกมากถึง สิบห้า ล้านตัน และกว่า ห้า ล้านชิ้นค่ะก็เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีค่ะ ลวดลายไม่ซ้ำกันของแผงวงจรไฟฟ้าที่นำมาประยุกต์เป็นเคสโทรศัพท์ ส่วนหนึ่งของงานออกแบบฝีมือยุทธนาอโนไทยสินทวีนำมาเป็นตัวอย่างไอเดีย เป็นอีกงานสร้างสรรค์ที่เจ้าของผลงานบอกว่าท้าทายไม่น้อย กับการสร้างงานจากขยะอิเล็กทรอนิกส์
เผื่อคนที่อยากจะยึดเป็นอาชีพนะครับเศษวัสดุมีเยอะนะครับ เพียงแต่ว่า ผมอยากจะมองถึงความยั่งยืน ฉะนั้นเนี่ยไม่อยากมองในเรื่องของเอ้ยคนนี้ทำ ทำกระเป๋า ฉันก็ทำกระเป๋า คนนี้ทำเฟอร์นิเจอร์ ฉันก็ทำแต่ว่าหา หาแนวทางหรือหาคอนเซปต์หรือหาอัตลักษณ์ของตัวตนของการดีไซน์ของตัวเองให้เจอครับ แล้วเอาวัสดุนั้นในคอนเซปต์การเอาวัสดุเหลือใช้มาออกแบบ
บดสายไฟเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแยกชิ้นส่วนของพลาสติกและสายทองแดงออกจากกัน จักรยาน อีซอส ผลงานของฮาวาสที่ออกแบบเป็นพิเศษเพื่อแยกสายทองแดงโดยไม่ต้องเผาอย่างปกติ ตัวอย่างงานดีไซน์ที่ไม่เพียงคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แต่ยังช่วยแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธี ลดการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของทวีปแอฟริกา นับวันขยะประเภทนี้กำลังเป็นปัญหาสำคัญทั่วโลก โดยขยะจากโทรศัพท์มือถือกำลังเพิ่มจำนวนมากที่สุด ทั้งในประเทศจีนและอินเดีย งานออกแบบจากของเหลือใช้ไอทีจึงเป็นอีกหนทางที่ช่วยลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างสร้างสรรค์ เวนิกาวิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน